สวัสดีค่ะ มาพบกับพี่มุกอีกแล้วนะคะ ในช่อง Mookie Moon Girl ค่ะ วันนี้จะเป็น Pick a Deck Daily Feelings and Words from your beloved one ความรัก ความรู้สึกจากเขาถึงคุณวันนี้นะคะ มีไพ่ให้เลือก 3 กอง เช่นเคย ทำใจให้สบายนะคะ ไม่ต้องซีเรียส ไม่ต้องกดดัน ไม่ต้องใช้ตรรกะ และเหตุผลใดทั้งสิ้นนะคะ ก่อนจะเลือกจะพอสก่อนก็ได้ เลือกกันได้แล้วใช่ไหมคะ และเดี๋ยวเรามาดูคำตอบ โดยเช็คไปที่ time stamp ที่พี่มุกจะทำไว้ให้ตรงช่อง description box และก็ช่อง comment ที่อยู่ข้างล่างนี้นะคะ มาดูคำตอบกันค่ะ ที่เลือกกองที่ 1 บ้างค่ะ โคนันคุงนะคะ วันนี้จะเป็นธีมโคนันเนาะเอามาดูซิว่าความรัก ความรู้สึกจากเขาถึงคุณวันนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ Merry Masquerade Glamour Intrigue Drama เรากับเขาตอนนี้มันอาจจะมีประเด็นงองแงงกันเนาะ ไม่เข้าใจกัน น้ำหูน้ำตาไหลนะคะ เรางอนเขา เขางอนเรานะคะ ตัวเขาเองก็นอยนะ ดูสิ หน้าตานะคะ แล้วแบบมันเหมือนกับแบบเขาก็คิดนะ คิดมาก คิดลึกนะคะ กว่าที่เราจะรับรู้ได้นะคะ บางทีเหมือนเขาอาจจะใส่หน้ากากเหมือนไม่เป็นไรหรอก โอเค แต่จริงๆอะนะคะ สิ่งนี้มันก็เป็นดราม่าสำหรับเขาเหมือนกัน เขาเองก็น่าจะเหนื่อย เขาอยากจะบอกอะไรกับเรา I will make things right between us one day ทุกคู่มีปัญหานะคะ เขาก็บอกว่าเขาจะทำนะ เรื่องของเรานะคะ ให้มันถูกต้องและดีขึ้นนะคะ สักวันเนาะนะคะ ก็มองว่าตอนนี้อาจจะมีดราม่าก็จริง แต่ก็คิดที่จะทำให้มันดี หรือแบบจะแก้เรื่องของเราให้มันดีนะคะ Freedom นะคะ มีนกด้วย มีอารมณ์ที่แบบว่าอยากที่จะปลดปล่อยตัวเองเป็นอิสระจากปัญหาที่เป็นอยู่อะค่ะเนาะ เหมือนอาจจะสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยต่างๆเนี่ยมันเหมือนเป็นกรงเป็นกรอบที่มันล้อมเขาทำให้เขาเองก็อึดอัดนะ อยากจะโบยบินหรือแม้กระทั่งนะคะ มันมีเรื่องของการที่บินเข้ามาเกี่ยว นั่นหมายถึงว่าถ้าเราห่างเขาด้วยระยะทางนะคะ มันมีโอกาส มันมีความรู้สึกที่เขาแบบ ถ้ามีโอกาสเขาก็อยากจะโบยบิน หรือเดินทางเข้ามาหาแล้วแบบเราสองคนที่มีอะไรต่อกันเนี่ยมันจะได้แบบปลดปล่อยเป็นอิสระสักที และมีฟีลนี้ด้วยนะต้องบอกก่อน เอ๊ะ หรือเขาจะปล่อยเราให้เป็นอิสระไปดีนะคะ แต่คงไม่อะค่ะ เพราะว่ามีคำนี้ค่ะ อาอิไตนะคะ นี่เป็นภาษาญี่ปุ่นเนาะนะคะ แปลว่าอยากเจอหน้าจัง คิดถึงเนาะ ภาษาญี่ปุ่นก็อาจจะไม่ได้พูดคำว่าคิดถึงตรงๆนะคะ อาจจะเป็นแบบไม่เห็นหน้ากันสักพักแล้วอะอยากเห็นหน้าตัวเป็นๆ จะได้ปลดปล่อยอะไรที่มันอยู่ในใจเป็นอิสระ พูดคุยเคลียร์สื่อสารอย่างเงี้ยนะคะ ชูดาบมาแล้วใน Ace of Swords นะคะ หลังจากที่งงๆในน้ำนะคะ จะจมน้ำแหละไม่จมน้ำแหละ แต่เขาอยากที่จะทำอะไรนะคะ หรืออยากที่จะตัดสินใจทำอะไรให้มันชัดเจนสักทีนะคะมีความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ คือตอนนี้มันมีความคิดที่มันกระจ่างชัดละที่อยากที่จะลงมือทำนะคะ เขาตัดสินใจละอย่างเด็ดขาดนะคะ ตัดสินใจอะไรล่ะ ตัดสินใจที่จะบอกว่าเขารู้แหละว่าเขาผิดมากมายแสดงว่าเขาอยากจะมาแก้เนาะ เพราะเขาบอกว่า I know I make a huge mistake นะคะ เขารู้ว่าเขาผิดมานะคะ ฉะนั้นการตัดสินใจที่เด็ดขาดเนี่ยคืออาจจะแบบว่า อาจจะต้องมาเคลียร์นะคะ มาเคลียร์คัดยังไงที่เรามีประเด็นกันมันคืออะไรนะคะทำให้มันดีขึ้นเนาะ perfect timing ค่ะเขารอจังหวะเวลาที่เหมาะสมนะคะ คือมองว่าความสัมพันธ์นี้สำหรับเขาเขาไม่ได้รู้สึกว่าเขาจะจบ เพียงแต่ว่าณตอนนี้มันอาจจะยังไม่ใช่เวลาที่เราสองคนน่ะมันแมทช์กันก็มันมีการที่รอเวลาที่เหมาะสม เช่น ถ้าสมมติว่ามีดราม่ากันอะนะเขาอาจจะยังแบบเราคิดว่าเขาจะง้อใช่ไหมเขายังไม่ง้อหรอก มันเหมือนเขาเองก็ต้องไปจัดการอารมณ์ใช่ไหมคะ เพราะว่าอะไรง้อตอนนี้เราก็อาจจะร้อนถูกไหมคะ มันไม่ใช่ perfect timing หรือเวลาที่มันแบบสมบูรณ์แบบที่สุด ฉะนั้นเขารอช่วงเวลาที่มันแบบเหมาะสมเคลียร์สมบูรณ์สมบูรณ์พร้อมที่จะจัดการนะคะ อุ้ยคำนี้ดี I wanna have a family with you one day นะคะเขาอยากที่จะสร้างครอบครัวกับเราสักวันหนึ่ง เรากับเขาอาจจะเคยคิดวางแผนในการที่จะมีการ commit มีการแต่งงานมั่นหมายหรือแม้กระทั่งการสร้างครอบครัวเขายังคงต้องการนะ ยังอยากจะมีเราในชีวิตเนาะแล้วสำหรับคนที่เลือกกองนี้ไพ่อยากจะแนะนำอะไรคะ Death คือ Death คือสัญลักษณ์แห่งการจบใช่ไหมคะ คือบางทีอะค่ะ จบหรือเปลี่ยนเนาะ บางอย่างเนี่ยมันอาจจะเกิดขึ้นเพื่อให้เราจะต้องแบบปรับเปลี่ยนพฤติกรรมบางอย่าง จบบางสิ่งนะคะ แล้วเพื่อเริ่มต้นใหม่หรืออีกนัยหนึ่งนะคะ บางอย่างที่มันสะดุดระหว่างทางเนี่ย มันดูเหมือนมันยากต่อใจและกายด้วย แต่มันอาจจะเป็นบททดสอบนะคะ เพื่อให้เราเนี่ยอาจจะแบบอะไรที่เราเคยพฤติกรรมบางอย่าง หรือความคิดบางอย่างที่เราเคยให้มันมีอิทธิพลต่อเรามานานเนิ่นน่ะ มันอาจจะต้อง มันอาจจะต้องจบสักทีและเปลี่ยนแปลงตัวเองสักที คือจบบางสิ่งเพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงเป็นคนใหม่นะคะ และอีกนัยหนึ่งสำหรับคนที่เลือกกองนี้ ตอนนี้อาจจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพทั้งกายและใจนะคะ ฉะนั้นนะคะ ดึงพลังงานกลับมารักษาร่างกายและจิตใจก่อนเนาะ มันมีไพ่เตือนนะคะ บางอย่างเนี่ย บางอย่างถ้ามันไม่ได้แบบ ไม่ว่าจะเป็นบุคคล อารมณ์ ความคิด ความรู้สึกที่เราสั่งสมมาเนี่ย ถ้ามันไม่ดีอะค่ะ บางอย่างก็อาจจะต้องฝังมันลงไปซะเนาะ แล้วก็กลับมาเปลี่ยนมุมมองความคิด กลับมาเปลี่ยนตัวเองนะคะนะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับคนที่เลือกกองที่1 เดี๋ยวเรามาดูกองที่2กันค่ะ ใครที่เลือกกองที่2คะ Amuro Tooru นะคะเอามาดูซินะคะ ความรักความรู้สึกจากเขาถึงคุณวันนี้ เป็นยังไงบ้าง มีใคร <laughs> ละเมิดความเป็นส่วนตัวของใครมากเกินไปหรือว่า Death and the Maiden Invasion Boundaries Violent Dominance เขาเองอาจจะรู้สึกเหมือนกันนะคะ ว่าเขาโดนละเมิด โดนรุกล้ำนะคะ ความเป็นส่วนตัวมากเกินไป มันมีคำว่าอึดอัดเหมือนกันนะดูสิ ละเมิดสมมุติอะไรอะ มันทุกคนนะคะ มันจะมีพื้นที่ของตัวเองเนาะนะคะ เป็นพื้นที่ของเราเองนะคะ เช่นเรามีพื้นที่ของเรา เขามีพื้นที่ของเขา ตอนนี้ตัวเขาเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าเราบางทีเราเข้ามาอะไรเยอะเกินไปไหมนะคะ มันจะเป็นอย่างนี้บางทีอะเราคิดว่าเราเป็นคู่รักเป็นแฟนกันเนี่ย เราจะอะไรก็ได้แต่จริงๆมันไม่ใช่นะคะ เพราะสิ่งนี้มันคือการที่เรียนรู้ที่จะให้เกียรติกันเนาะ ฉะนั้นเขารู้สึกว่าเหมือนเราอะค่ะ อาจจะเข้ามาเยอะจนเกินไป จนไม่เคารพและให้เกียรติเขา หรือในทางกลับกันนะคะ ก็อาจจะเป็นตัวเขาเองก็ได้ค่ะนะคะ ที่เขารู้สึกว่า เอ๊ะ หรือเขาจะเข้าไปล่วงละเมิดในชีวิตของเรา พื้นที่ของเรามากเกินไป มันมีการที่ คือความรักมันต้องมันมีพื้นที่อะค่ะ มันมีแกป มันมีที่ว่างให้ต้องคิดถึงกันนะคะ อันนี้อาจจะเบียดกันมากเกินไปแล้วนะคะI just got caught up in the moment ตอนนี้เขาติดค่ะ อาจจะติดในเรื่องของภาระหน้าที่ความรับผิดชอบสังคม หรือไม่งั้นก็อีกในหนึ่ง เขาอึดอัด เขาก็เลือกที่จะติดอยู่ในพื้นที่ของเขาก่อนนะคะ ไม่อยากที่จะออกมาอะไรกับเรามากนะคะ เพราะว่ารู้สึกมันเบียดเข้าไปมากเกินไปแล้ว ลุกล้ำมากเกินไปแล้วนะคะ ถูกอาจจะถูกแบบ เขาเรียกอะไรถูกความคิดของตัวเองอะหรือความรู้สึกที่อึดอัดของตัวเองอะมันจับเขาไว้อยู่อะค่ะ จากการที่อาจจะอึดอัดจากการที่ถูกแบบ เข้ามาชีวิตฉันเยอะเกินไปอะไรเงี้ย นะคะ power นะคะ เป็นช่วงเวลาที่เขาอาจจริงๆเรากับเขาน่ะอาจจะเป็นพลังใจดีๆให้กันและกันด้วยนะคะ เป็นกำลังใจดีๆให้กันและกันอีกในหนึ่งตอนนี้เขาอาจจะอยากที่จะจัดการตัวเอง อารมณ์ตัวเอง ดึงพลังของตัวเองขึ้นมาก่อน ในการที่จะใช้ชีวิต อีกในหนึ่งมันมีคำว่า power พลังถ้าใช้ไม่ถูกอะค่ะ เราจะไปครอบคนอื่น เราจะไปสั่งการให้ทุกอย่างได้ดังใจ มันก็มี feel เหมือนกันนะ เพราะว่าตั้งแต่ใบแรกมันคือเบียดบังนะคะ บางครั้งเขาก็รู้สึกว่าแทนที่จะเป็น power ในลักษณะของกำลังใจ การให้พลังงานดีบางทีเหมือนเราเองก็อาจจะไป แสดงนะคะสัญญานุภาพอะไรกับเขามากเกินเหมือนกันนะคะ มันเป็นการใช้พลังงานในบางครั้งที่ทำให้เขารู้สึกแบบ ก็อึดอัดนะ นะคะชอบให้ได้ดั่งใจ ชอบควบคุมอะไรอย่างงี้ด้วยปะ นี่ไง A burning flame rises up inside every time I think of you เขารู้สึกเหมือนไฟร้อนๆนะคะ มันขึ้นเหมือนกันเวลาที่ทุกครั้งที่เขาคิดถึงเราหนึ่งอาจจะเป็นไฟแห่งความคิดถึง ไฟแห่งความต้องการ ไฟแห่งความปรารถนา แต่ไฟคือความร้อน บางทีมันก็มีอารมณ์ร้อนๆเหมือนกันนะ เช่นแบบ บางทีมันเหมือนจะมีเรื่องเยอะเกิน มันมีการแสดงพลังใส่กันเยอะเกิน บางทีมันก็มีความร้อนในใจเขาเหมือนกัน ก็ไม่ใช่ไม่มีนะคะ Rebirth นะคะ Rebirth การกลับมากำเนิดเกิดใหม่เนาะ ถ้าเกิดความสัมพันธ์มันมีความสะดุดเนี่ย มันเหมือนจะแบบจะจบจะเหมือนแบบ ช่วงเวลาแห่งความสั่นคลอนน่ะ นะคะ ก็มี feel สองอย่างนะ Rebirth ที่บอกที่มองคือ 1 อยากจะ มาคลอด ความสัมพันธ์ใหม่ นะคะ ตั้งไข่กันใหม่อีกครั้ง หรือต่างคนนะคะ ไปกำเนิดเกิดใหม่ในวิถีชีวิตของตัวเองดีไหมนะคะ บางทีมันอาจจะถึงเวลาแล้วไหมเนาะ มันมีสองประเด็นเหมือนกัน เพราะว่ามีการแสดงพลังค่อนข้างสูงพอสมควร แล้วเขาอยากจะบอกอะไรกับเราล่ะ It's really hard for me to open up นะคะ มันก็ยากสำหรับเขาที่เขาจะเปิดปากพูดอะไรกับเราตอนนี้ คืออย่างนี้ค่ะ ณ ตอนนี้ถ้าความสัมพันธ์ของเรามันจะมีประเด็นกัน อันนี้ยิ่งกว่ากองหนึ่ง กองหนึ่งแค่อาจจะแค่งองแงงดราม่า แต่นี่มีการแสดงพลังงานเกิดขึ้นเนาะ เขาอาจจะไม่อยากพูดอะไร มันยากที่เขาจะพูด พูดไปแล้วมันจะดีต่อความสัมพันธ์หรอ พูดไปเดี๋ยวฉันก็ผิดหรอ หรือพูดไปมันไม่ได้แบบช่วยอะไร ก็เลยแบบมันยากที่จะพูดงั้นไม่พูดดีกว่า เออ นะคะ choose a new direction นะคะ ตอนนี้เขากำลังพยายามปรับเปลี่ยนมุมมองความคิดในความสัมพันธ์นี้ใหม่ค่ะ ว่า คือจากที่มองว่าบางทีมันเหมือนจะทำไมมีเรื่องตลอดเลยมันเหมือนจะยากจังเลยเราลองเปลี่ยนมุมมองใหม่ไหมลองเลือกที่จะมองสมมติว่าถ้าเขามองว่าทำไมเรามาอะไรกับเขาเยอะเกิน ถ้าเขาเลือกจะปรับมุมมองใหม่ก็อาจจะว่าเออเราเองก็คงยังรักและห่วงเขาอยู่ หรือคำว่าปรับเปลี่ยนมุมมองใหม่เนี่ยอาจจะหาทิศทางใหม่นะคะ ในการที่จะทำให้มันเดินไปด้วยกันได้ หรือแก้ไขปัญหาได้ หรือทางที่มันแบบดีกว่านี้ที่เราสองคนจะยังเดินร่วมกัน หรือคำว่าทิศทางใหม่อีกอันนึงอะ new direction new หรือต่างคนนะคะเลือกไปเดิน ในทิศทางของชีวิตตัวเองกันใหม่ดีไหมนะคะกึ่งกึ่งจะ give up เหมือนกันนะ <laughs> นะคะเออเออ นี่หัวร้อนจริงๆนะ คือไพ่ข้อความในสำรับเนี้ยค่ะ บางคำมันจะ duplicate ที่พี่มุกทำอะเนาะ แล้วขึ้นมาสองใบคือคำเดียวกันเลยค่ะ A burning flame rises up inside every time I think of you. มันมีความร้อนร้อนรุ่มรุ่มในใจอะค่ะ ที่คนเมื่อเขาคิดถึงเราหนึ่งอาจจะมีความปรารถนาในตัวเราอยู่ที่เรียกว่า passion หรือสองหัวร้อน เพราะว่าสถานการณ์ตอนนี้มันยังคุกรุ่นไฟ and ไฟมีอะไรกันทำไมไฟลุกฝั่งเขาด้วยนะเออนะคะอ่ะแล้วมาดูสิคะสำหรับคนที่เลือกกองนี้ไพ่นะคะ อยากจะแนะนำอะไร Landscape Places ตอนนี้กับจุดเนี้ยที่เรายืนอยู่ กับสถานการณ์ที่เรายืนอยู่ตรงนี้ค่ะ พื้นที่ที่เรายืนอยู่เนี้ยเราอึดอัดไหมอึดอัดไหมอยากหลุดออกมาไหม เราอาจจะมีข้อจำกัดหรือบีบตัวเองอยู่หรือเปล่าคะแล้วไม่เลือกที่จะออกมา อาจจะต้องออกมา escape คือหนีหรือเพื่อที่จะไปค้นหาอะไรใหม่ ๆ อาจจะไม่ใช่ตัวพื้นที่อาจจะเป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ เราขังอยู่พื้นที่ของความรู้สึกเดิมๆ อารมณ์เดิมๆ หรือสถานการณ์เดิมๆ หลุดออกมาไหมนะคะ ถ้าในที่ที่เราอยู่แล้วไม่สบายใจ ออกไปหาที่ที่เราสบายใจไหม หรือความคิดบางอย่างที่เราสร้างขึ้นมาแล้วแบบปล่อยให้มันรายล้อมตัวเราเนี่ย เราสบายใจไหม หลุดออกมาจากพื้นที่ตรงนั้นไหมนะคะ อย่าบีบตัวเอง อย่าจำกัดตัวเองเนาะนะคะ แล้วก็อีกนัยหนึ่งนะคะ ถ้าตอนนี้เราอยากที่เราอึดอัดกับ way of life วิถีชีวิตในการที่เป็นอยู่เช่น ตื่นเช้ามาไปทำงาน monotone ที่เดิมนะคะ ลองหาเวลานะ ไปดูสถานที่อะไรที่แบบว่า เราเปิดหูเปิดตาทำให้ใจเบา ใจสบายมากขึ้นเนาะนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับคนที่เลือกกองที่ 2 เดี๋ยวเรามาดูกองที่ 3 กันค่ะ เรื่องการที่3บ้างคะ อากาอิชูอิจิเนาะวันนี้ธีมโคนันเนาะเห็นเราก็อยากดูอะ Scarlet Bullet อะไรนะโคนัน The Movie ตกลงยังไม่เข้าเมืองไทย เลื่อนอามาดู Daily Feelings and Words from your beloved one ความรัก ความรู้สึกจากเขาถึงคุณวันนี้เป็นไงบ้างคะ อุ้ยเขาตัวแข็งค่ะ <laughs> Violet Duchess นะคะ Stiff Bored and Stuck เขาเบื่อ เขาไม่ได้เบื่อเรา มองว่าเขาเบื่อกับสถานการณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นนะคะ กับตัวเขาเองที่เขาอาจจะทำอะไรในเรื่องของเรายังไม่ได้ดังใจนะคะเซ็งตัวเอง เบื่อตัวเอง หงุดหงิดตัวเองนะคะนะคะ แล้วช่วงนี้เหมือนชีวิตเขาจะไม่ค่อย smooth ละมุนด้วยอะตัวก็แข็งเชียวเส้นอาจจะตึงนะ อาจจะนางอาจจะทำงานหนักนะ คนที่เลือกก่อนเนี่ยแล้วคนที่คุณดิวอยู่เนี่ย อาจจะเป็นแบบออฟฟิศซินโดรมทำงานหนักตัวเส้นตึงเส้นแข็งไปหมดนะคะ แนะนำให้มาเมืองไทยนะคะ มานวดไทยคลายเส้นเนาะช่วงนี้นางจะเบื่อเบื่อไม่ได้เบื่อเรา มองว่าอาจจะรู้สึกแบบทำไมเรื่องของเรามันสะดุดอะไรเงี้ยเออแล้วมันทำอะไรไม่ได้ก็เบื่อตัวเองเงี้ยนะคะ แล้วเขาอยากจะบอกอะไรอีก I just got sidetracked ช่วงนี้นางเป๋ๆค่ะ หลงทางงงๆนะคะ ไม่มีเข็มทิศ ไม่รู้ว่าจะทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้ดีนะคะปล่อยนางหลงทางไปก่อนค่ะ Peace นะคะเขาคิดถึงตอนช่วงที่แบบมีเราอะค่ะแล้วอาจจะเป็นพื้นที่ที่เขาอยู่ได้แล้วแบบมันมีความสงบ มันมีความสบายใจหรือเวลาที่เราโอบกอดเขาเนี่ยนะคะทำให้เขารู้สึกถึงความอบอุ่น สงบสบายใจนะคะตัวเขาเองอาจจะพยายามทำใจให้แบบว่า นิ่งๆ ใจเบาๆ สงบสงบสบายก่อนนะคะบางทีเขาก็อาจจะแบบมีพื้นที่ที่เงียบบ้าง ช้าบ้าง ยังอาจจะมีอะไรแล้วแบบยังไม่ติดต่อสื่อสารหรือไม่พูดกับเราบ้าง เขาต้องเริ่มจากการทำใจตัวเองให้มันเบาสบายหรือสงบก่อนเนาะแต่ในความที่เขาอยู่กับความสงบอีกนิดก็คงจะนั่งสมาธิปฏิบัติธรรมแล้วเนี่ยนะคะเขาอยากจะบอกอะไรอีก I had fallen in love with you at first sight เขาบอกว่าเขาตกหลุมรักเราตั้งแต่แรกเห็นนะคะ คนที่อาจจะไม่อาจจะพูดน้อยด้วยนะคะเออคนที่อาจจะพูดไม่ค่อยเก่งอย่างเขาอะค่ะ แต่เขาบอกว่าเขาตกหลุมรักเราตั้งแต่แรกเห็นหรือวันแรกที่เราเจอกันเนี่ย มันอาจจะมีการเข้าหากันอย่างรวดเร็ว มันอาจจะมีการแบบมันอาจจะมีแบบความคุ้นชินว่าเฮ้ยเหมือนไม่ได้เจอกันครั้งแรกอะนะคะ ความรู้สึกมันแบบมันรู้สึกดีกันตั้งแต่วันแรกที่เจอเผลอๆนะ เจอหน้ากันอาจจะแบบกอดตั้งแต่วันแรกที่เห็นเลยอะ อ่ะ แล้วเขารู้สึกยังไงอีก Nine of Pentacles ตอนนี้เขามองเราแบบ อยู่ว่าเออเราอะดูแลตัวเองดีนะคะ ดูแลตัวเองดีก็เติมเต็มความสุขให้กับตัวเองได้ พอใจกับในจุดที่ตัวเราเป็นอยู่เหมือนเขาเองก็เช่นกันค่ะ เขาก็พยายามที่จัดการดูแลตัวเองอยู่ในจุดที่เขายืนอยู่พยายามเติมเต็มความสุขของตัวเองให้ได้ เราอาจกับเขาอ่ะอาจจะมีความไกลกันนะคะ กึ่งลักษณะที่แบบว่า มีก็เหมือนไม่มีหรือแบบมีอะไรอยู่ มีก็อาจจะยังแบบมีความเป็นตัวของตัวเองที่ยังเติมเต็มความสุขให้ตัวเองได้อยู่ แต่มันมีความเหงานะ เขาเองก็มองว่าเอ๊ะเราจะเหงาเหมือนเขาไหม อย่างเขาเองเขาก็รู้สึกว่าก็เหมือนจะสุขดีแต่เขาก็เหงาเหมือนกันนะอะไรเงี้ย เพราะว่ามันขาดไปหนึ่ง มันอยากจะที่ เพราะมันคือ9ถ้าขาดอีกหนึ่งก็คือ10เขาก็ต้องการการที่แบบว่า อยากจะได้รู้สึกความรู้สึกเติมเต็มเหมือนกันนะคะ มีความขาดหายบางอย่างในใจเขาอยู่เหมือนกันค่ะ นี่ไง เขาอยากจะบอกว่า you are never far from my mind เราไม่เคยไกลจาก ใจหรือสายตาของเขา มันอาจจะไกลด้วยระยะ และจำเป็นต้องแยกห่างกันเนาะ ใช้วิถีชีวิตของตัวเองอยู่นะคะ เออแต่มันก็มีความเหงาในใจแหละนะคะ แล้วเวลาที่เขาเห็นเรานะคะ เขาก็รู้สึกว่าในใจเขายังมีความอบอุ่นอยู่นะคะ เพราะเราไม่เคยไกลจากใจเขาเลย แล้วเขารู้สึกยังไงอีก Ask for help from others เราอาจจะเป็นถ้าคนที่รักกองนี้เป็นผู้หญิงแล้วก็อาจจะแบบสวยแกร่งดูแลตัวเองดีดีอะไรเงี้ย คนที่เป็นผู้ชายก็จะแบบ หล่อ cool จัดการตัวเองได้ แต่เขาอะค่ะอยากให้เราบอกเขาว่า ถ้ามีอะไรให้ฉันช่วยก็บอกนะ เหมือนกับแบบ ขอความช่วยเหลือเขาได้นะ เออ มันทำให้เขารู้สึกว่าเขาเป็นคนที่จะได้ดูแลเราได้อะค่ะ เนาะ คือเธอไม่ต้องแบบจัดการชีวิตตัวเองได้ทุกเรื่องอะเธอขอความช่วยเหลือฉันได้ คือเขาอยากที่จะเป็นคนที่ช่วยเหลือหรือให้เราบ้างอะยิ่งถ้าเราเป็นคนที่แบบ โอ๊ย จัดการชีวิตตัวเองได้เลิศเลอ perfect ทำนู่นทำนี่ทุกอย่าง เหมือนไม่ต้องการใครเลยอะแต่เขาบอกว่าถามฉันได้นะ ขอความช่วยเหลือฉันได้นะนะคะ อีกนัยหนึ่งมันเป็น feel นี้ด้วยเขาแบบว่า อยากให้เราถามไถ่เขาด้วยแหละว่า เป็นยังไงบ้างสบายดีไหมอยากให้ โอเคหรือเปล่า อยากให้ช่วยอะไรไหมเพราะว่าเขาต้องการการใส่ใจนะคะ นี่ไง เขาบอกว่า even it's so cold my heart is still warm because of your love นะคะเขาบอกว่าถึงอากาศจะเย็น แต่ว่าจิตใจเขายังคงอบอุ่น เพราะความรักจากเราก็คือมันมีคำว่า help เนาะตัวเราเองอะค่ะ ตอนที่เวลาที่เราดีๆต่อกันเนี่ยเราอาจจะเป็นคนที่ชอบ support นะคะ ด้วยความรู้สึกหรือจิตใจเนี่ยมันทำให้เขารู้สึกอบอุ่น ฉะนั้นเขาเองก็ต้องการให้แบบว่า บอกฉันได้ ให้ฉันช่วยเธอบ้างก็ได้ขอฉันได้อะไรเงี้ย นะ อ่ะแล้วสำหรับคนที่เลือกกองนี้ไพ่ อยากจะแนะนำอะไรคะ weather natural events เหมือนปรากฏการณ์ธรรมชาตินะเนาะบางทีมันก็จะเข้ามาแบบเปรี้ยง เหมือนฟ้าผ่าฟ้าแลบเนอะไหมคะโดยที่ไม่ทันคาดคิดฉะนั้นไพ่ใบนี้ออกมาเตือนในเรื่องของความมีสติค่ะนะคะบางทีมันจะเข้ามากระทบเราเหมือนกันเนาะบางทีเราก็ต้องแบบมีสติเท่าทันนะคะ อย่าปล่อยให้ตัวเองไหลไปตามการเปลี่ยนแปลงเนาะนะคะบางอย่าง นะคะสิ่งภายที่มันอยู่รอบๆเนี่ยเราไม่สามารถควบคุมได้แต่สิ่งที่เราควบคุมได้คืออะไรไหมใจนะคะกายของเราการแสดงออกของเราสติของเรานะคะควบคุมได้และบางทีน่ะ ชีวิตนะคะการเปลี่ยนแปลงมันเกิดขึ้นเสมอให้รู้จักฝึกที่จะรับมือนะคะเห็นป้าตื่นมาในแต่ละวันน่ะสถานการณ์ชีวิตมันก็ไม่เหมือนกันในแต่ละวันฉะนั้นต้องรู้จักมีสติเตรียมพร้อมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงเนาะที่จะเกิดขึ้น นะคะไม่ว่าเล็กหรือใหญ่นะคะ โอเคค่ะขอบคุณมากนะคะสำหรับคนที่เลือกกองที่3และคนที่เข้ามาเจอคลิปนี้ ใช่ไม่ใช่ชอบไม่ชอบยังไงทิ้งไว้ตรงนี้ไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องกดดันแต่ทั้งสิ้นเนาะแล้วถ้าเกิดได้จากคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะขอบคุณนะคะทุก subscribe นะคะ like share and comment นะคะเป็นกำลังใจให้กันมากๆขอบคุณจริงๆค่ะแล้วมาพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ